สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำแกงเขียวหวานสันในหมูมะเขือยาวค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดสันในหมูนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นบางๆค่ะพี่กาญจน์สาธิตให้ดูนะคะ การหั่นสันในหมูบางๆ แต่ชิ้นเขาจะแบบใหญ่ แต่บางนะคะ เสร็จสับเรียบร้อย เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ สันในหมูเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ นุ่มที่สุดนะคะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะพริกอ่อนนะคะพริก ชี้ฟ้าอ่อนเขียวแดงใช้สัก 2-3 เม็ดนะคะหั่นบางๆซอยบางๆ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะไป ใส่ถ้วยพักเอาไว้โดยที่ว่าแช่น้ำด้วยเขาจะได้สดๆ อันนี้พี่กาญจน์ก็ล้างแล้วนะ ใส่ถ้วยพักไว้ได้เลยค่ะ แช่น้ำไว้ก่อน ต่อมาค่ะ พี่กาญจน์จะ หั่นมะเขือยาวโดยที่ใส่น้ำนะคะเอาเกลือใส่ไปในน้ำไม่ใช่น้ำใส่เกลือ ใส่ไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หั่นมะเขือยาวลงไปแช่นะคะเขาจะได้ไม่ดำ ท่อนหนึ่งก็ผ่าสีนะคะเพื่อนๆนี่ พี่กาญจน์สาธิตให้ดู1 ลูก โอ้พูดผิดพูดถูก วันนี้พี่กาญจน์ใช้3ลูก นี่มะเขือยาวอ่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ท่อนหนึ่งก็ผ่าสีแช่ไว้ในน้ำเกลือเขาจะได้ไม่ดำนะคะ ได้แล้ว ต่อมาค่ะเราจะใช้ใบโหระพานะประมาณสัก1ถ้วยเล็กนะคะ ก็ประมาณสัก 2-3 ช่อค่ะ เราก็เด็ดเอาแต่ใบนะกับยอด บางทีเราซื้อมาจากตลาดเนี่ยใบเขาจะใหญ่แล้วก็ก้านยาวพี่การก็เราตัดครึ่ง ก้านยาวๆเราก็ไม่เอาเนาะมันเกะกะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างอีกสัก2น้ำแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวการสาธิตให้ดู1ช่อ ใบก็ใหญ่ พี่การปลูกเองมาใหญ่เท่านี้เนี่ย ต่อมานะคะเราก็มาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อพี่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะก็มีสันในหมูนะคะ500 กรัมค่ะหั่นเรียบร้อยแล้วต่อมานะคะมะเขือยาวค่ะวันนี้พี่การใช้มะเขือยาวลูกใหญ่3ลูกนะหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ผ่าสี่ ต่อมาค่ะพริกแกงเขียวหวานนะคะใช้100 กรัมหรือ1ขีดนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นกะทิสำเร็จรูปของอัมพวานะคะวันนี้พี่การจะใช้1กล่องกว่าๆก็ประมาณ700 กรัมนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาครึ่งถ้วยเล็กนะคะ ก็ประมาณสัก 5-6 ช้อนค่ะ 5-6 ช้อนโต๊ะนะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาก็เป็นผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะใส่พริกอ่อนเขียวแดงของเราไปนะคะ สัก 2-3 เม็ดนะคะ พริกอ่อนเขียวแดงของเรานี่เม็ดใหญ่มากๆเลย พันอะไรก็ไม่รู้ โหระพา 1 ถ้วยนะคะ ก็เป็นอันครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจัดการทำแกงเขียวหวานกันต่อเลยค่ะ พี่การได้เคี่ยวเอากะทินะคะ ตั้งไฟเคี่ยวเรียบร้อยแล้วประมาณ 10 นาทีแล้วค่ะ กะทิเนี่ย 1 กล่องนะคะ 500 กรัมนะคะ แล้วเราก็ใส่อีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำไปอีก 500 กรัมค่ะ เคี่ยวมาประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ เรายกลงก่อน เอากระทะตั้งไฟ อันนี้เราจะผัดพริกแกงเขียวหวานก่อน เมื่อกระทะร้อนได้ที่น้ำมันร้อนนะคะ เราก็เอาพริกแกงเขียวหวานลงผัดก่อนเลยค่ะ อันนี้เราต้องใช้น้ำมันช่วยในการผัดนะคะ เพราะว่ากะทิกล่องในส่วนใหญ่เขาจะมันน้อย เพราะเขามีวิธีกรรมวิธีการผลิตของเขาเนาะ มันไม่เหมือนกะทิสดนะคะ แล้วเราก็เติมนะคะ เติมกะทิกล่องของเราไป ประมาณสัก100 กรัมนะคะ อันนี้พี่กันได้เติมลงไป จะได้หอมๆ ผัดด้วยกันค่ะ พอเราผัดพริกแกงเขียวหวานสุกเหลืองได้ที่แล้วนะคะ กลิ่นหอมโชยและเป็นอันสุกเรียบร้อย เราก็ใส่สันในหมูของเราลงผัดได้เลยค่ะ นี่ ความอร่อยและความฟิน เติมกะทิลงไปนะคะ อันนี้พี่การใช้กะทิจากในหม้อนะคะ เติมลงไปคลุกเคล้าให้เขาเซตตัวค่ะ ให้สันในของเราเซตตัว แล้วเดี๋ยวเราจะยกออกจากเตานะคะ แล้วก็เทใส่หม้อค่ะ นี่ จะทำให้พริกแกงเขียวหวานของเราเนี่ยขึ้นเงานะคะ แล้วก็เกิดความมัน แล้วก็น่าทานค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ ถ้าจะออกหวานนิดนึงเราก็เติมได้นะคะ พอเดือดอีกหนึ่งรอบเราก็ใส่มะเขือยาวของเราลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะต้องใช้กระบวยหรือว่าทัพพีนะคะ กดเขาสักนิดสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดำนะคะ พอกดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราปิดฝาสักครู่ให้เขาเดือดอีกหนึ่งรอบ ก็จะได้ไม่ดำ รอเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้เราก็จะใส่พริกอ่อนเขียวแดงลงไปนะคะ กดให้เขาจมนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาค่ะ รีบกดเลยนะคะ เดี๋ยว ใบโหระพาเขาจะเป็นดำๆไม่น่าทาน เห็นไหมคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ น่าทานสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ จะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกันแบบร้อนๆเลยนะคะ มะเขือยาวของเราก็ยังกรอบๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานสันในหมูมะเขือยาวของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ